Perplexity เอ ไอ จัดทำโดยเด็กหญิงสิริพรปู่จ้อยเลขที่ สิบเจ็ด ชั้นหมู่ สอง เด็กหญิงเอมินันโพเงเลขที่ ยี่สิบสอง ชั้นหมู่ สอง เด็กหญิงอัญชลีพร ศตมงคลเลขที่ สิบหก ชั้นหมู่ สอง Perplexity คือ Perplexity Perplexity คือค่าที่ใช้วัดระดับ ความสับสน ของโมเดลภาษา Language Model เมื่อต้องทำนายคำถัดไปในประโยค ถ้าโมเดล มั่นใจและทำนายถูก Perplexity ต่ำ ถ้าโมเดลลังเลหรือทำนายผิดบ่อย Perplexity สูง Perplexity ใช้ทำอะไรใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพของโมเดลภาษา เช่น จี พี ที บี อี อาร์ ที อาร์ เอ็น เอ็น และอื่น ๆ ใช้เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างโมเดลใช้ในการวัดความแม่นยำในการคาดเดาคำในชุดข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน Validation Test Set ประโยชน์หลักของแอป Perplexity หนึ่ง ให้คำตอบตรง and มีแหล่งอ้างอิง Perplexity ไม่ใช่แค่เครื่องมือค้นหาแบบเดิม แต่เป็น Answer Engine ที่ให้คำตอบแบบตรงจุดพร้อมแสดง แหล่งข้อมูล Citation เพื่อให้คุณตรวจสอบความถูกต้องเองได้เลย Guru Perplexity i Digital Trend Bulletin com สอง ค้นหาข้อมูลจริงแบบเรียลไทม์ ใช้ฐานข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตล่าสุด ไม่ใช่แค่ข้อมูลจากโมเดลฝึกเท่านั้น ช่วยให้คำตอบแม่นและทันสมัย Guru Perplexity เอ ไอ สาม Interface เหมาะกับการโต้ตอบรองรับการถามแบบต่อเนื่อง Follow up ไม่ต้องเริ่มใหม่เช่นถาม Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra Review แล้วถามต่อว่า แบตใช้ได้นานแค่ไหน ระบบยังจำประเด็นได้ Digital Trend Bulletin com มีฟีเจอร์แนะนำคำถามต่อยอดให้ Digital Trend สี่ เข้าถึงได้หลายแพลตฟอร์มและใช้ง่าย ใช้งานฟรีผ่านเว็บไซต์หรือดาวน์โหลดแอปบน iOS และ Android ได้ง่ายๆ ตี Trend Chaser com Perplexity iGlue i Apple Cinco Diez Interface สะอาดเข้าใจได้ทันทีและตอบคำถามไว Digital Trend ห้า ประโยชน์ครอบคลุมกลุ่มผู้ใช้ต่างๆ นักเรียนนักศึกษา ใช้ทำงานวิจัย สรุปเนื้อหา หาข้อมูลบริบทด้วย Citation Guru Gizmodo Perplexity เอ ไอ มืออาชีพ ตัดเนื้อหาที่ซับซ้อนออกพร้อมอ้างอิงใช้งานตลาดหรือเตรียมข้อมูลจากบทวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว Guru Gizmodo Global Tech Council org ผู้ใช้งานทั่วไป อยากรู้เรื่องใดก็ถามอ่านคำตอบสั้นกระชับพร้อมแหล่งอ้างอิง ดีต่อการตัดสินใจอย่างมีข้อมูล Guru Gizmodo Perplexity เอ ไอ หก ฟีเจอร์ช่วยทำงานแบบอัจฉริยะ Pro and Assistant Perplexity Assistant รองรับบน Android และ iOS ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า รองรับการสั่งงานด้วยเสียง จองร้านอาหาร จัดการงาน ใช้กล้องสแกนวัตถุ รองรับหลายภาษา ประมาณ สิบห้า ภาษา Cinco Diez Wikipedia Feature Pro เข้าถึงโมเดล เอ ไอ ขั้นสูง เช่น จี พี ที สี่ Claude สอง อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ Word Excel ไม่จำกัดใช้ Copilot ได้ไม่จำกัดมีพื้นที่จัดเก็บการค้นหาและ thread สำหรับโครงการต่างๆ Wikipedia Reddit Global Tech Council org จุดเด่นของ Perplexity เอ ไอ ค้นหาข้อมูลได้ตรงจุดให้คำตอบสั้น กระชับไม่ต้องคลิกหลายเว็บ มีแหล่งอ้างอิงแสดงที่มาของข้อมูลทุกครั้ง Citation ตรวจสอบได้ อัปเดตข้อมูลเรียลไทม์ดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจริง ไม่ใช่แค่จากฐานข้อมูลเดิมถามต่อได้ Follow up คุยต่อจากคำถามเดิมได้ ไม่ต้องเริ่มใหม่ อินเทอร์เฟซใช้ง่ายสะอาดเข้าใจง่าย ใช้ได้ทั้งเว็บแอป iOS Android ฟรี ใช้งานได้ฟรีแบบไม่จำกัด พร้อมฟีเจอร์ครบสำหรับผู้ใช้ทั่วไปฟีเจอร์โปรสำหรับมืออาชีพรองรับไฟล์ โมเดลขั้นสูง สร้างโปรเจกต์ ใช้ Copilot ค้นหาบวกสรุปผลบวกตัดสินใจเร็วเหมาะกับคนที่ต้องการคำตอบพร้อมใช้งาน ไม่ใช่แค่ จุดด้อยของ Perplexity เอ ไอ ต้นทุนการตั้งค่าเริ่มต้นสูงการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ การพึ่งพาคุณภาพข้อมูลความสามารถในการปรับขนาดข้ามอุตสาหกรรม ขอบคุณค่ะ